ดู นี่คือของจริง สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลาประมาณเกือบๆ 3 ทุ่มนะทุกคน ก็จะเป็นภาพบรรยากาศที่มีแต่แบบนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินแบบไม่ขาดสายจริงๆนะครับ และนี่ก็คือ ทางเชื่อมนะครับ หรือว่าสกายวอล์กจากรถไฟฟ้า BTS พร้อมพงษ์ไปยังห้าง เอ็มสเฟียร์นะครับ ด้านหลังผมคือ BTS พร้อมพงษ์นะครับ และวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะพาทุกคนเดินชมความสวยงามภาพบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ เริ่มตั้งแต่สุขุมวิทนะครับ เอ้ยไม่ใช่เริ่มตั้งแต่พร้อมพงษ์นะครับ BTS พร้อมพงษ์แล้วก็จะเดินไปบริเวณแถวๆแยกอโศกนะครับ ก็ น่าจะ หลายกิโลอยู่นะ เกือบ 2 กิโลแล้วมั้งนะครับ ไป เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขามีการตกแต่งไฟประดับนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนลงไปเดินดูนะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ บอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยพอนักท่องเที่ยวแบบเขามาเที่ยวคริสต์มาสเสร็จเนี่ยเขาก็รอเที่ยววันเขาดาวน์ต่อเลยนะทุกคน เอาจริงๆคือเป็นงานแบบต่อเนื่องมากๆอ่ะ นะครับ ประเทศไทยงานเยอะจัด <laughs> สุดยอดนะ แล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยยอดนักท่องเที่ยวเองเนี่ยก็หลั่งไหลเข้ามาประเทศไทย มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยอดล่าสุดเนี่ยน่าจะประมาณสัก 32 ล้านคนนะ ประมาณนั้นนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นยอดที่ไม่ได้ลด มากเหมือนแต่ก่อนสักเท่าไหร่นะครับ โอ้สวยมาก ไฟประดับสวยมาก ตรงนี้คือสวนเบญจสิรินะทุกคน ปกติแล้วเนี่ยเขาจะมีการเปิด น้ำพุตรงนี้นะครับ หรือว่าไฟประดับนะ ดูนักท่องเที่ยวถึงกับแบบถ่ายรูปกันนะ มันสว่างไสวขนาดนี้ใครจะไม่อยากถ่ายรูปนะทุกคน เอาจริงๆคือแบบ ผมเห็นนะทุกคนวันคริสต์มาสที่ต่างประเทศอ่ะ เขาทำอ่ะแบบ ขอโทษนะ ผมจำไม่ได้ว่าเป็นประเทศอะไรหรือยังไงนะ มีคนไทยนี่แหละที่เขาแบบมีแฟนต่างประเทศอะนะ แล้วเขาถ่ายให้ดูสู้การตกแต่งแบบวันคริสต์มาสที่แบบประเทศไทยไม่ได้เลยอ่ะ นะครับ คือ ทำเหมือนงานวัดอ่ะทุกคนอ่ะถ้าเปรียบเทียบกันแบบ ที่เราเห็นอยู่ในกรุงเทพเนี่ย ก็เปรียบเสมือนแบบมืออาชีพกับงานวัดอะประมาณนั้นอะนะ อันนี้คือแบบยอมใจจริงๆอ่ะคนไทยเขาทำถึงจริงนะ โดยเฉพาะเรื่องแบบพวกแบบไฟประดับการตกแต่งนะ อันนี้คือ Amazing มากการออกแบบจัดแต่งงานเนี่ยทุกคนดูสิคือแบบ อลังการอ่ะ ดูไฟประดับ นะครับ และณเวลานี้เนี่ย ผู้คนยังเดินแบบไม่ขาดอ่ะ คิดดู นะครับ และนี่คือเรื่องจริงของกรุงเทพมหานครนะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติคือเยอะมากเยอะจริงๆอ่ะ ผมมองว่า เขาก็มีความแบบเชื่อมั่นในส่วนของประเทศไทยด้วยแหละทุกคน นะครับแม้กระทั่งว่าปัจจุบันนี้เนี่ยมันมีแบบสถานการณ์นะเนาะ เขายังแบบเขาก็กล้ามาเที่ยวอ่ะ นะครับเขาก็กล้ามาเที่ยวอ่ะเขามั่นใจแสดงว่าเขาก็มีความมั่นใจประเทศไทยเหมือนกัน นะครับ บางคนก็นั่นแหละ หอบลูกหอบหลานมากันเป็นแบบ family เลยอ่ะเป็นครอบครัวกันเลยอ่ะ นะครับ ก็ไม่แปลก ประเทศไทยมีความเชื่อมั่นสูงสำหรับเขาจริงๆนะถ้าลองคิดกลับกันนะ เราจะไปเที่ยวประเทศไหนที่มันแบบมีแบบสถานการณ์เหมือนประเทศไทยเนี่ยเราก็คงคิดหนักแหละเราก็คงไม่อยากไปอะนึกออกไหมทุกคนแต่นี่คือแบบเขากล้าที่จะมา ก็แสดงว่า เขามีความมั่นใจพอสมควร นะครับ ว้าว ทุกคนครับคือสวยงามมากนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินเข้ามา บริเวณนี้นะทุกคนและนี่ก็คือห้าง เอ็มสเฟียร์เดอร์โอ้ คือมาที่นี่เนี่ยเป็นห้างที่เขาแบบทำแบบอย่างสวยแล้วก็อลังการอ่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของการประดับแล้วก็ตกแต่งนะ จริงๆห้างนี้เนี่ยเขาตกแต่งด้านในนะพวกฝ้าพวกเพดานอ่ะเขาไม่มีนะเขาไม่ได้จัดเต็มนะทุกคน แต่ว่า เขาก็ทำแบบเปลือยๆอ่ะ แต่ก็ดูดีนะครับ ว้าว กลางคืนสว่างไสวและนี่คือของจริงนะ ไม่ใช่ AI ด้วยนะ เพิ่งผ่านวันคริสต์มาสไปนะครับ นักท่องเที่ยวยังไม่กลับขออยู่ต่อเป็นเขาดาว นะครับ โอ้ ว้าวสวยงามมากและตรงนี้ก็คือ ต้นคริสต์มาสนะครับที่มีความแปลกใหม่ไม่เหมือนใครนะครับผมสังเกตมาหลายๆห้างและการตกแต่งนี่คือแบบแปลกใหม่ไม่เหมือนใครจริงๆนะที่นี่เนี่ยก็จะเป็นขวดไวน์ทุเรียนกล้วยนะครับแล้วก็มีปลาหมึก มีอะไรสักอย่างนะชานมไข่มุกแตงโมก็มีโน่นด้านบนนะครับมีมังคุดด้วยนะอันนี้คือเป็นไอเดียที่เขาทำแบบสุดยอดมากอะนะครับแต่ละห้างนะอย่างเช่นห้างเอ็มโพเรียมนะครับที่นั่นเนี่ยก็จะมีการตกแต่งเป็นแบบผีเสื้อแล้วก็เป็นแบบลวดลาย สีขาวอะไรประมาณนี้นะเขาทำสวยมากเลยนะ ไปเดี๋ยวจะพาทุกคนเดินต่อนะครับ เห็นพี่ๆ FC หลายๆท่านก็บอกว่าโหซาตีเหมือนได้ไปเดินเองเลยนะแบบเพลินอะไรประมาณนี้นะเอาจริงๆบางทีผมก็เผลอนะทุกคนเผลอแบบว่า ลืมว่าตัวเองถือกล้องอะนึกออกไหมผมก็เดินแบบชมแบบนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆอะลืมว่าตัวเองถือกล้องอะ <laughs> นะครับ จริงๆมันเดินกลางคืนแบบนี้มันก็เพลินจริงๆแหละเราได้เห็นอะไรหลายๆอย่างมันที่มันแบบมากหน้าหลายตา นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการ ท่องเที่ยวนะ ดูทุกคนคิดดู เนี่ยผมไม่ได้แบบพูดขึ้นมาอู้เยอะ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 แต่ปากไม่มีภาพนะ นี่คือวิดีโอที่แบบยืนยันให้พี่ๆทุกคนได้ดูเลยว่า นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับ เนี่ย แก๊งนี้ก็มาเป็นครอบครัวนะครับ ระดับแบบ Family ใหญ่ๆเลยอะนะ ว้าว ก็จะ ประมาณนี้นะครับก็อยากจะบอกว่า คนมาขายน้ำผลไม้ก็ยังมาขายเหมือนเดิมแหละนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นคนไทยหรือถ้าเป็นคนไทยก็ดี <laughs> นะครับผมกลัวแบบเป็นชาติอื่นที่เขามาขายถ้าเป็นคนลาวก็ให้จับเลยนะทุกคนผมไม่ชอบนะ คือเขามีกฎหมายห้ามนะ ว่าชาติอื่นมาแบบ ทำมาค้าขายในประเทศไทยไม่ได้นอกจากว่า เป็นแบบธุรกิจใหญ่ๆจริงๆอ่ะมาแบบจด ธุรกิจมาลงทุนอะไรอย่างเงี้ยได้ ว้าวนี่ ก็เรียกได้ว่าซอยนี้เองเนี่ยก็เป็นซอยที่แบบ ร้าน ของกินเครื่องดื่มต่างๆมีเยอะแยะมากมายนะ ดูทุกคน เนี่ยผมไม่ได้โกหกนะ <laughs> นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งนั้นเลยนะ บางทีแบบหน้าตาเหมือนคนไทยแต่ไม่ใช่เวลาเขาพูดกันอ่ะมันไม่เหมือน <laughs> เขาไม่ได้พูดภาษาไทยกันอ่ะ นะครับ ว้าวและปัจจุบันนี้เนี่ยแถวๆนี้นะครับเขาก็มีการทำเป็นรั้วกั้นนะครับก็คือรั้วกั้นสแตนเลสขึ้นมาแล้ว ว้าว กลางคืนก็มีแบบนักท่องเที่ยวเดินแบบไม่ขาดสายอ่ะคือเอาจริงๆนะเดินคนเดียวหรือ นั่งเล่นแถวๆนี้ ก็ไม่ต้องกลัวว่าผีจะหลอกอ่ะ นะครับ ก็คือแบบเดินเที่ยวแบบสบายๆอ่ะ ถ้าภาพสั่นหรืออะไรยังไงผมต้องขออภัยด้วยนะทุกคน พวก camera cam เนี่ยมัน กลางคืนเนี่ยมันค่อนข้างจะเอาไม่อยู่นะ พวกกล้องคาเมล่า นะครับ โหนี่คือทำใหม่นะทุกคนเนี่ย อันนี้คือทำใหม่นะ ผมเพิ่งเห็นเพิ่งทำใหม่ๆเลยน่าจะเป็นการป้องกันแบบ แมงกะไซด้วยแหละ ป้องกันแบบมอเตอร์ไซค์วิ่ง ตามทางเท้านะ ตอนนี้ก็เดินมาจนถึงสุขุมวิท 20 นะครับ เนี่ยทุกคนจะเห็นว่านี่คือทำใหม่นะ ป้องกันมอเตอร์ไซค์ไม่ให้ขึ้นนะ เดินไปเรื่อยๆจ้า คือเอาจริงๆในกรุงเทพอะเนาะ หาหน้าหนาวเนี่ยคือแบบนับวันได้อะ ถ้าเกิดว่าในแบบกรุงเทพอะมันหนาวนะทุกคนคงจะดีมากนะแบบ อุณหภูมิเอาประมาณสัก25 ถึง 20อะ ประมาณเนี้ยคงจะแบบโอ้โห ดีอะพอมันอากาศหนาวอะทำอะไรก็สนุกนะ ทำอะไรก็แบบมันดีอะทุกคน แต่ผมก็งงว่า ชาวต่างชาติที่เขาแบบมาเที่ยวประเทศไทยนะเวลาแบบประเทศไทยแบบ อากาศหนาวเนี่ย บ้านเขาอะหิมะตก แต่มาเที่ยวประเทศไทยปุ๊บเราเห็นในสื่อในคลิปอะนะ บรรยากาศ20องศา25องศา24 23เนี่ยเขาหนาวแบบหนาวมาก <laughs> หามาก <laughs> นะครับ ที่ผมเดินถ่ายแบบนี้นะทุกคน ถ้าพี่ๆ FC ท่านไหนอยากจะนำคลิปผมไปเป็นข้อมูลอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ ก็สามารถเอาไปได้นะแต่ก็ให้เครดิตนิดนึง <laughs> ขอขอบคุณภาพจาก คนนั้นคนนี้อะไรประมาณนี้นะ อย่างเช่นเห็นแบบ รถขายผลไม้ทางเท้าหรือว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์ ในทางเท้าอะไรอย่างเงี้ยอยากจะแคปเอาหรือว่าเอา คลิปไปเลยก็ได้นะ โอ้เอาจริงๆผมก็เดินถึกเหมือนกันเด้อเนี่ย แต่ผมก็ยังแบบ ไม่เคยลองแบบไปขึ้นแบบเขาเดินป่า เดินเขาอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน แต่ว่าตอนที่ ผมอยู่บ้านเองอ่ะผมก็ยัง ไอ้นี่อยู่นะ ขึ้นเขาอยู่แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ขึ้นเป็น10 ปีละ ไม่รู้ว่าจะ ร่างกายจะสู้ไหวหรือเปล่านะ โอ้รถเมล์รุ่นนี้น่าจะเก่าหลายปีแล้วล่ะ นะครับ จริงๆในปัจจุบันนี้เนี่ยรถเมล์ในประเทศไทยเนาะอย่างเช่นรถเมล์ที่ผมเคยนั่งอ่ะสาย84 84กอะไรพวกนี้นะตอนนี้เนี่ยเขาก็มาเปลี่ยนเป็นรถเมล์ที่แบบ เป็นรถเมล์ไฟฟ้าดูทุกคน ทุกคนคิดว่านักท่องเที่ยวน้อยปะล่ะดู ทุกคน ดู นี่คือของจริง โอ้โห บางช่วงบางตอนบางจุดนะ เดินกันแบบทางเท้าอ่ะดูแคบไปเลยอ่ะ <laughs> สุดยอดเลยนะ อันนี้คือความปังของประเทศไทยนะทุกคน นี่นะครับ ตอนนี้ก็คือแยกอโศกแล้วทุกคน ว้าว ไกลเติบอยู่เด้ สิว่าบ่ไกลเนี่ยก็ย่างมาไกลเติบอยู่เด้ทุกคน โอเคทุกคน สำหรับที่นี้ผมต้องขอตัวลาพี่ๆทุกคนไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์นะครับว่า ชาตรีไปอัปเดตตรงนั้นตรงนี้นะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้นะ ช่วงนี้ยังไม่มีตังค์ทุกคน ก็เลยแบบไม่ได้ออกไปต่างจังหวัดนะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนมีน้ำใจอยากจะซื้อน้ำซื้อกาแฟอะไรพวกนี้ก็สามารถอินบ็อกซ์ทันได้นะ เอาจริงๆ ถ้าเกิดว่ากด Super Thanks ให้อ่ะ มันหักเกือบ 50% นะ 30% นะทุกคนนะครับ โอนเข้าบัญชีดีกว่านะครับ 50 บาท 100 หนึ่งก็ไม่ได้หักอะไรเลยนะครับ โอเค ก็โอเคทุกคน สำหรับที่นี้ผมต้องขอตัวลาพี่ๆทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ติดตามเพจผมด้วยนะครับ ชื่อเดียวกับช่อง YouTube เลย ไปแล้วครับ สวัสดีครับ